มะเร็งลำไส้ใหญ่พบเป็นอันดับสามในประเทศไทย แต่โรคนี้เป็นโรคมะเร็งที่รักษาได้หากตรวจพบตั้งแต่ระยะแรกครับ มะเร็งลำไส้ใหญ่เกิดจากติ่งเนื้อที่เรียกว่าโพลิป ติ่งเนื้อดังกล่าวอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นมะเร็งในที่สุด โดยทั่วไปจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ ปีครับ ผู้ชายและผู้หญิงมีโอกาสเกิดใกล้เคียงกัน ความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่จะสูงขึ้นเมื่ออายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป โดยเฉพาะบุคคลที่มีญาติใกล้ชิดเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ เนื่องจากมะเร็งชนิดนี้มีการถ่ายทอดทางพันธุกรรม บุคคลที่มีความเสี่ยงสูงที่อาจเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้แก่ ผู้ที่มีอาการท้องผูกเป็นประจำ สูบบุหรี่และดื่มสุรา ทานเนื้อสัตว์จำนวนมาก และทานผักหรืออาหารที่ให้กากใยน้อย สัญญาณของมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้แก่ อุจจาระมีมูกปนเปื้อน เลือดออกทางทวารหนัก ปวดท้องน้อยแบบปวดบิด คลำพบก้อนบริเวณท้องน้อยด้านขวา ขนาดอุจจาระลีบเล็ก ถ่ายอุจจาระไม่ปกติ เช่น ท้องผูก ท้องเสียเรื้อรัง ท้องผูกสลับท้องเสีย ถ่ายน้อยลง ควรรีบพบแพทย์ เพื่อวินิจฉัยร่างกายโดยละเอียดและรับการรักษานะครับ อย่างไรก็ดีผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนมาก มักไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยมาก ดังนั้นมากกว่าร้อยละห้าสิบของผู้ป่วย มักจะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ก็ต่อเมื่อเข้าสู่ระยะแพร่กระจายของโรคแล้ว ทำให้การรักษายากและซับซ้อน ส่งผลให้ผู้ป่วยมีโอกาสเสียชีวิตสูงครับ การตรวจหาความผิดปกติที่ลำไส้ตั้งแต่ในระยะเริ่มแรก จะเพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายได้มากขึ้น และช่วยลดอัตราความเสี่ยงการเสียชีวิตได้อย่างชัดเจน หากได้รับการวินิจฉัยก่อนมะเร็งลุกลามออกนอกลำไส้ครับ วิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ วิธีที่หนึ่ง การตรวจอุจจาระหาเลือดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ปีละครั้ง วิธีที่สอง วิธีการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ควรตรวจทุกๆ ห้าถึงสิบ ปี และวิธีที่สาม การตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ด้วยภาพเสมือนจริง ควรตรวจทุก ห้า ปี จากการศึกษาพบว่าการใช้ปัญญาประดิษฐ์ร่วมกับการตรวจลำไส้ใหญ่โดยการส่องกล้อง จะช่วยในการค้นหาวินิจฉัย และแจ้งเตือนเมื่อพบเจอชิ้นเนื้อ หรือเนื้อเยื่อที่มีลักษณะน่าสงสัยที่อาจตรวจไม่พบด้วยตาเปล่า ซึ่งเพิ่มความแม่นยำในการตรวจครับ สุดท้ายนี้วิธีการป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่ดีที่สุด คือการจำกัดการบริโภคเนื้อแดง และอาหารที่มีไขมันสูง เพิ่มการบริโภคผักผลไม้ และอาหารที่มีกากใยสูง เพื่อช่วยให้การขับถ่ายเป็นปกติ รวมถึงออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้สบาย และหมั่นตรวจสุขภาพประจำปีอย่างต่อเนื่องครับ